มาถึงความคืบหน้าคดีมาเก๊า888 นะครับคุณผู้ชมมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ตำรวจไทยจะบินไปไต้หวันครับเพื่อที่จะไปสอบปากคำคุณดิวอริสราดาราสาวนะครับขอความร่วมมือหน่อยซึ่งคุณดิวก็ตอบยินยอมแล้วเดี๋ยวจะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับทางพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญครับรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์พร้อมกับพนักงานสอบสวนจะบินไปสอบปากคำดาราสาวคุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์ในฐานะพยานที่ไต้หวันนะครับส่วนประเด็นการซักถามเบื้องต้นก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่คุณดิวมีแล้วก็ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้เกี่ยวกับมาเก๊า888
ค่ะ
นะครับ ส่วนคุณชูวิทย์ครับก็ยังคงเดินหน้าแฉอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยโพสต์เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าสารวัตรซัวมีลูกน้องเป็นแก๊งตำรวจอีกเพียบ ตั้งกันเลยมีชื่อกลุ่มชื่อแก๊งด้วยว่ารุ่นพนันออนไลน์คุณชูวิทย์โพสต์ไล่ตั้งแต่เรื่องของมูลนิธิเป็นต่อที่กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบพบว่า ไม่ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ โดยคุณชูวิทย์บอกว่าหากไม่เอามาพูดก็คงจะใช้มูลนิธินี้ฟอกขาวหรือไม่ก็ฟอกเงิน เรื่องการพนันออนไลน์แค่ลูกกระจอกเท่านั้นยังมีรายได้ 400,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือนซึ่งสารวัตรซัวเรียกว่าเป็นมาสเตอร์แฟรนไชส์ดูเหมือนว่าจำนวนเงินจะน้อยแต่ดูดเงินทีละ 2,000 3,000 แต่ว่าจำนวนคนที่มาเล่นพนันเนี่ยหลักแสนหลักล้านเพราะฉะนั้นเงินมันไม่น้อยเลยนะฮะ
คูณไปนี่ก็หลักๆพันล้านเป็นอย่างต่ำใช่ไหมคะส่วนเรื่องเว็บต่างๆเว็บที่มันลงท้ายด้วยเบ็ตที่แปลว่าพนันเนี่ยแล้วก็อื่นๆเนี่ยล้วนเป็นของสารวัตรซัวทั้งหมดที่ทำร่วมกับลุกซึ่งเป็นหุ้นส่วนคู่ซีนะคะเด็กเส้นติดตามสารวัตรซัวอีกคนชื่อรูบี้ท่านระบุรุ่นได้หมดเลยว่าเรียนหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรือกอสรุ่น 42 ที่แม้แต่ตำรวจกองปราบยังถอย
ครับ
เพราะไปเจอต่อแล้วก็มีลูกข่ายอีกเป็นพันๆคน เอายังไม่นับรวมกอล์ฟเต็นตัวแก๊งตำรวจกอสรุ่นพนันออนไลน์อีกนี่คุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะ
โอ้ ครับ
และทิ้งท้ายว่าตอนนี้แฉแล้วกรุณาหาช่องทางจับสักทีเพราะยังไงสารวัตรซัวก็ไม่เดือดร้อนเนื่องจากมีบ้านมีเงินฝากอยู่ลอนดอนหลายร้อยล้านปอนด์แต่เงินล้วนเอามาจากคนไทยตอนที่ใส่เครื่องแบบตำรวจทั้งนั้น คุณชูวิทย์ยังบอกอีกนะคะว่ามีอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณราชการไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์มาหาแต่ให้คนใกล้ชิดรับสายแทนไม่ได้พูดคุยรายละเอียดมากมายแต่เชื่อว่าอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ดังกล่าวน่าจะมีความประสงค์จะเป็นคนกลางในการให้นายพลจอได้ชี้แจงพูดคุยกับตนเองค่ะซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่านายพลจอเรียกรับผลประโยชน์จากเว็บพนันออนไลน์มีการส่งกำหนดให้ส่งส่วยรายเดือนขึ้นอยู่กับศักยภาพของขนาดเว็บไซต์ถ้าแบ่งง่ายๆนี่เราขึ้นให้ดูนะคะก็คือมีเล็กกลางใหญ่ราคาก็ลดหลั่นกันไปถ้าเล็กก็
ครับ
50,000 ต่อเดือนกลางก็100,000 บาทต่อเดือนเอาถ้าใหญ่ก็ต้อง 200,000 บาทต่อเดือนจนพนันออนไลน์นี่เฟื่องฟูตัวเลขจับกุมและอายัดทรัพย์ถ้ามาเทียบนะมันเล็กน้อยสิ่งที่ได้อะ
ครับ
กินบนอากาศไม่พอ คุณชูวิทย์บอกยังมีการรับผลประโยชน์กับน้ำมันเถื่อน เท่ากับว่ากินในทะเลด้วยค่ะ
กินในน้ำด้วยกินบนอากาศด้วยแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะขยายผลต่อเรื่องของมูลนิธิเป็นต่อกรุ๊ปกันบ้างล่าสุดครับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่เขารับจดทะเบียนมูลนิธิหลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเป็นต่อกรุ๊ปไม่ได้มีการจดทะเบียนมูลนิธิอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นลักษณะการรวมกลุ่มกันของผู้บริหารที่รู้จักสนิทสนมกันจากหลากหลายบริษัทเท่านั้นแล้วก็รับบริจาคเงินผ่านทางเว็บไซต์ครับ
<laughs> ค่ะ
ได้ตรวจสอบในฐานข้อมูลของฝ่ายปกครองเราเนี่ยที่เป็นการจดทะเบียนมูลนิธิที่ถูกต้องเนี่ยปรากฏว่าไม่มีมูลนิธิที่ชื่อว่าเป็นต่อกรุ๊ปนะครับก็เลยทำการ
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันแล้วนะครับจากทางกรมการปกครองนอกจากนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่ตั้งของมูลนิธิภายในซอยรามอินทรานะครับซอย 5 แยก 15 นะครับก็ไม่พบเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิมีเพียงพนักงานบริษัทอื่นๆที่อยู่ในอาคารเดียวกันครับพอไปตรวจสอบเนี่ยเห็นบอกว่าผู้บริหารของบริษัทดังกล่าวก็ยอมรับนะไม่ได้มีการขออนุญาตในการก่อตั้งจริงๆ อ้าว แล้วตั้งขึ้นมาได้ยังไง
อืม
การดำเนินกิจการต่างๆและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่สาธารณะของมูลนิธินี้เข้าข่ายความผิดตามกฎหมายกรมการปกครองจึงมอบหมายให้พนักงานฝ่ายปกครองครับไปร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิด3ข้อหาในเบื้องต้นนะครับไม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิผิดพรบควบคุมการเรียรายเงินแล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อว่าพอไม่ได้เปิดถูกต้องตามกฎหมายแสดงว่าใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินธุรกิจสีเทาหรือไม่นะครับ
ค่ะ
วันดีสนุก
วันดีสนุกฟรี
ฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้